สวัสดีค่ะครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวณัฏฐณิชา นุ่นทองหอม ม.5/11 เลขที่ 27 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ได้ไปศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดของศาสนาค่ะ บ่อเกิดศาสนาหมายถึง เชื่อว่าความกลัวเป็นต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์หันมานับถือศาสนา มนุษย์กลัวสิ่งลึกลับ กลัวปรากฏการณ์ต่างๆ ทางธรรมชาติ เช่น ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง น้ำท่วม ทำให้มนุษย์หาที่พึ่งพาทางใจเพื่อบรรเทาความกลัวนั้น จึงเป็นเหตุให้นับถือศาสนา ศาสนาคือลัทธิความเชื่อของมนุษย์เกี่ยวกับการกำเนิดและสิ้นสุดของโลก ประเภทของศาสนานะคะ มีอยู่สองประเภทคือ 1. เทวนิยมคือลัทธิความเชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงอำนาจยิ่งใหญ่พระองค์เดียว 2. อเทวนิยมคือไม่เชื่อในการมีอยู่จริงของพระเจ้าค่ะ โดยเชื่อว่าโลกและสรรพสิ่งเกิดขึ้นเองตามกฎธรรมชาติ เชื่อว่ามนุษย์เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเอง ส่วนสาเหตุของการเกิดศาสนาคะ ก็จะมีสี่หัวข้อค่ะ คือ ความไม่รู้ ความกลัว ความภักดี แล้วก็ความอยากรู้เหตุผล ความไม่รู้คือ ปรากฏการณ์ธรรมชาติก็คิดว่าเป็นอำนาจของพระเจ้า บันดาลให้เป็นไป ธรรมชาติทำให้พวกเขาคิดว่าเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับพระเจ้า ตัวอย่างเช่น รุ้งกินน้ำ เมื่อเห็นรุ้งกินน้ำก็เข้าใจว่าเกิดจากอำนาจศักดิ์สิทธิ์บันดาลให้เกิดขึ้น จึงทำนายไปตามความเข้าใจของตนเองว่า รุ้งกินน้ำทางทิศนี้ฝนจะตกชุก รุ้งกินน้ำทางทิศโน้นฝนจะแล้ง ความกลัวซึ่งเชื่อมโยงมาจากข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือความไม่รู้นำมาซึ่งความกลัว พอเราไม่รู้เราก็จะคิดไปเองต่างนานานะคะทำให้เราเกิดความกลัวนะคะ คนสมัยก่อนเนี่ยจะกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่านะคะ หรือเรียกว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติทำให้พวกเขาเกิดความหวาดกลัวนะคะ ตัวอย่างเช่น ฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้อง พวกเขาก็จะคิดว่าสิ่งเหล่านี้พระเจ้าเป็นคนทำความภักดี ความเชื่อในสิ่งนั้นว่ามีอำนาจเหนือคนหรือเชื่อในบุคคลว่ามีความดีที่เชื่อถือได้ เช่น การบูชากุมารนะคะ เพื่อให้คุ้มครองเราจากสิ่งอันตรายต่างๆ ความอยากรู้เหตุผลนะคะ หมายถึง เน้นการศึกษาความจริงไม่เชื่อในสิ่งธรรมชาติ ซึ่งจะต้องคิดค้นถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาจากอะไร เช่น เจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ทรงพยายามที่จะแก้ทุกข์ทั้ง3อย่าง โดยทรงดำริว่าในโลกมีสิ่งที่เป็นคู่ๆตรงกันเสมอ เช่น มีมืดแล้วก็ต้องมีสว่าง มีร้อนแล้วก็มีเย็น ฉะนั้นเมื่อมีแก่ก็ต้องมีไม่แก่ได้ มีเจ็บก็ต้องมีไม่เจ็บได้ มีตายก็มีไม่ตายได้ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเรื่องบ่อเกิดของศาสนาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ